โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยครับและสำหรับคลิปในวันนี้ครับวันนี้เนี่ยผมก็มีข่าวสารกิจกรรม Update มาฝากเพื่อนๆครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัยผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับเพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับเพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับตามค่าเงินของแต่ละวันนะแต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับสำหรับกิจกรรมนี้ผมบอกเลยว่าพลาดไม่ได้เพื่อนๆเพราะมันสามารถทำได้ง่ายๆและเราสามารถได้เพชรถึง ห้าสิบ เม็ดเลยนะก็นี่เลยครับกิจกรรม Cross เกมแห่งความโลภฉลองเปิดเกม The Seven Deadly Sin Idle Adventure นะครับหรือถ้าจะให้สรุปแบบง่ายๆก็คือมันจะเป็น เจ็ด บาป Grand Cross collab กับ เจ็ด บาป Idle Adventure นะโดยทีมงานเขาบอกว่าตอนนี้นะครับได้มีจัดกิจกรรม Cross เกมแห่งความโลภของ สอง เกมนี้เพื่อท่านอัศวินและจะทำการมอบเพชรให้ท่านอย่างจุใจขอเพียงแค่ท่านอัศวินเข้าร่วมกิจกรรมเท่านั้นครับและสำหรับวิธีเข้าร่วมกิจกรรมครับก็ง่ายมากเลยเพียงแค่เพื่อนๆจะต้องสมัครเล่นเกมทั้งสองเกมนะครับทั้ง Grand Cross แล้วก็ เจ็ด บาป Idle Adventure โดยสิ่งที่ทีมงานเขาให้เราทำว่าเราเข้าเล่นทั้งสองเกมแล้วนะครับก็คือเขาจะให้เรายืนยัน ไอ ดี เพื่อนๆนี่ครับยืนยัน ไอ ดี ผู้เล่นแล้วรับของขวัญเป็นเพชรนะครับก็สำหรับวิธียืนยัน ไอ ดี นะครับก็ถ้าพูดภาษาแบบเข้าใจบ้านๆนะให้เราเอา ไอ ดี ของเกม เจ็ด บาป Idle Adventure มากรอกในเกม เจ็ด บาป Grand Cross ที่เราเล่นอยู่นะครับแค่นั้นเลยนะก็จะได้รับเพชรแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีตรวจสอบ ไอ ดี นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาลองทำให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันว่าถ้าอยากจะได้เพชรเนี่ยมันจะต้องทำนานขนาดไหนนะครับก็ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่หน้าจอของทั้งสองเกมแล้วนะครับสำหรับเกมหลัก เจ็ด บาป Grand Cross ของเราเนี่ยเดี๋ยวผมพักไว้ก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูที่จอ เจ็ด บาป Idle กันก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็กดเริ่มเลยแล้วกันบอกเลยว่าผมก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ <laughs> เพราะตอนนี้เกม Idle ผมเล่น เอ เอฟ เค Journey ไปแล้วนะครับแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเกมแนว Idle เหมือนกันผมก็เลยแบบเลือกเล่นแค่เกมเดียวนะไม่อยากเล่นสองเกมนะครับโอเคกำลังเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์นะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะนานหรือเปล่านะครับไม่รู้เหมือนกันว่านานหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะไม่นานนะผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเราจะต้องผ่าน tutorial ช่วงแรกไปก่อนหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวถ้ามัน skip ได้ผมก็จะพยายาม skip แล้วกันอ่ะโอเคมาแล้วนะครับนี่มี skip ด้วยไหนดูซิพอเข้าเกมมานะครับเดี๋ยวเฮ้ยมัน <laughs> เดี๋ยวเราเราดู ไอ ดี เราได้เลยเหรอ เอ้ยดู ไอ ดี เราได้เลยเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวผมลองดูนะครับว่ากรอกได้เลยหรือเปล่านะแป๊บนึงนะ ก็ให้เรากดที่เมนูสามอันแล้วก็มาที่ game setting นะครับ เดี๋ยวดูซิตั้งค่าเกม แล้วก็บัญชีปะอุ้ย ได้แล้วเพื่อนๆแค่นี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวผม <laughs> ผมลองคัดลอกก่อนนะครับก็ตอนนี้ผมคัดลอกเรียบร้อยนะสำหรับเกมเจ็ดบาป Idle Adventure เนี่ยต้องบอกว่าผมเล่น ไอ ดี Guest นะเพื่อนๆผมไม่ได้สมัคร Account อะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองกรอกเลยแล้วกัน กดได้ไหมอ่ะกดได้นะครับอ๋อใช่ผมบอกก่อนสำหรับฟังก์ชันกรอกโค้ดตรงนี้นะครับเพื่อนๆไม่ใครที่เล่นใน พี ซี มันจะไม่สามารถกดได้นะเพื่อนๆจะต้องไปทำการล็อกอินในมือถือนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวผมใส่ enter pin นะครับตรงนี้เลยที่เราก๊อปมานะครับเมื่อสักครู่นะ แล้วก็กดเลย โอเค เดี๋ยวแค่นี้เหรอ เสร็จแล้วเหรอเดี๋ยวขอเช็คหน่อยนะครับ โอเคครับ <laughs> ได้แล้วเพื่อนๆโอ้โหง่ายๆนะคือเข้าเกมแบบยังไม่ต้องเล่นอะไรด้วยนะครับ tutorial ก็ไม่ต้องเล่นใช้เวลาประมาณแค่แบบไม่ถึงหนึ่งนาทีนะก็เสร็จแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับบอกเลยว่ายอมเสียเวลาโหลดเถอะโอ้โหเพชรห้าสิบเม็ดนะครับเอาจริงห้าสิบเม็ดนี่เยอะนะเออถือว่าดีนะครับถือว่าดี ต้องบอกว่าเกมเจ็ดบาปเราเนี่ยทีมงานเขาใจป้ำอยู่แล้วนะอ่ะผมก็กดรับเลยละกันอุ้ยลืมเอาจอขึ้นนะ <laughs> โอเค อ่ะก็เรียบร้อยนะครับห้าสิบเพชรชิวๆง่ายๆนะ โอเคมีอะไรอีกไหมเนื้อหา ไม่มีนะครับมีแค่นี้เลยนะอ๋อแล้วสำหรับคนที่เล่นเจ็ดบาป Idle นะครับเพื่อนๆก็สามารถมาเอา ไอ ดี ของเจ็ดบาป Grand Cross ไปกรอกได้เหมือนกันนะมันจะมีที่ให้กรอกนะครับแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูหน่อย มันน่าจะอยู่ในกิจกรรมไม่รู้ว่าของเรามันขึ้นหรือเปล่านะครับ โอเคน่าจะไม่ขึ้นนะโอเคก็สำหรับเกมเจ็ดบาป Idle บอกตรงครับ <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันว่ากรอกตรงไหนนะคือหน้าต่างผมเนี่ยมันไม่ขึ้นนะครับเราอาจจะต้องเล่นไปสักหน่อยมันถึงจะมีให้กรอกนะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมากรอกเอาเพชรเกมเจ็ดบาป Idle นะครับเพื่อนๆก็ต้องไปเล่นเพิ่มเติมกันดูนะผมน่าจะไม่ได้เล่นให้ดูในคลิปนี้นะครับอ่ะก็เดี๋ยวมาดูวิธีตรวจสอบ ไอ ดี ของ Netmarble Grand Cross หน่อยละกันสำหรับคนที่อยากจะได้เพชรของเกมเจ็ดบาป Idle นะครับก็เจ็ดบาป Idle เนี่ยมันจะได้เพชร สามพัน เม็ดนะนี่เลย วิธีเช็ค ไอ ดี ของ Grand Cross นะครับก็ให้เพื่อนๆคลิกที่ rank ตรงนี้ แล้วก็มาคลิกตรงนี้ครับ Netmarble ไอ ดี นะกด Copy แล้วก็เสร็จเลยครับโอ้โหบอกเลยโคตรง่ายนะครับเอาจริงกิจกรรมดีๆแบบนี้ผมอยากให้ทีมงานเขาจัดมาจัดมาอีกเยอะๆเลยนะชอบมากครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันถือว่าเป็นคลิปสั้นๆนะครับเพราะผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันนานหรือเปล่ามันยุ่งยากหรือเปล่าขี้เกียจทำกลัวมันนานนะครับคลิปนี้ผมก็เลยมาทำให้ดูเลยนะว่ามันโคตรง่ายเพื่อนๆเสียเวลาจริงๆอย่างที่บอกไปแค่โหลดเกมครับแต่การที่เราจะไปเอา ไอ ดี มากรอกเนี่ยใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีนะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้จริงนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมากครับแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰。